Support package available.
ไปเหรอ นั่นไอเอ
มีนัดเดียวอ่ะ หมดแล้วด้วย แล้วกูก็ตายด้วย โกน
เอาหนีอ่ะ
คุณ
มันเห็น
หันหลังนะคุณ ผมกราบ หมาคน โอ้ยเอาโดดเฉย
ของฟรีเปล่า
นี่สัตว์
จะพังดิ
ไม่น่าจะพังอ่ะ ไม่พังเหรอ
ไม่พังว่ะ
ขึ้นมาไอ้หนุ่มเดี๋ยวพาขึ้นไปให้
แล้วจะเข้าได้ ขึ้นได้เหรอ
ได้ ดูด้วยใครขับ
They've spent half their strength.
แค่วิดีโอบอกฮือกูก็อุ่นใจได้ไอ้เหี้ย เอาไปเลย
เออมันต้องอย่างนี้ ไอ้เชี่ยเอ้ยฮอกาก
อ๋อ default setting อ่ะ เฮ้ยเขายิงกลับมาลูกมันใหญ่กว่านะคุณ
หายแล้วเชี่ยแม่งมีเอ
เอาแล้วเอาฮอไปเสียนะไอ้ดุม
เอ้า
เรียบร้อยไอ้เหี้ยแล้วบินไปชนรถจิ๊บที่กำลังเรียกลงมา
ไม่เห็นเว้ยไม่เห็นผมก้มหน้าอยู่
คนเรา